จำได้ด้วยว่าชอบสีชมพู แต่ง้อด้วยของแค่นี้เนี่ยนะ ไม่เอาหรอก no
นี่ นั่งยิ้มอะไรคนเดียว in love แล้วไง
บ้า in love อะไร ใครเขาจะไป move on ได้เร็วขนาดนั้น บ้าเหรอ
อ๋อนี่ ยิ้มให้ของขวัญที่พี่บูมให้เหรอ
รู้ได้ไงอ่ะ
ก็จะไปยากตรงไหนเขาได้กันทุกคน
อ้าว เธอก็ได้เหรอ
ฉันก็ได้
ฉันก็ได้
เออ
พี่แก้ว
ก็ได้
พี่หญิง
ได้
พ่อฉัน
ได้
ได้ทุกคน
อาหนงอาเทนก็ได้
อ๋อ
คุณทนายก็ได้ เออ
ทุกคน
แสดงว่านี่มโนนึกว่าเขาให้ของขวัญปีใหม่มาง้องี้
บ้า ฉันไม่ได้มโน
เหรอ
ฉันนั่งดูเฉยๆ เห็นว่าเออมันน่ารักดี
จ้าตะกี้ยิ้มหวานเยิ้มเลย
เพราะแต่เธอมาทำอะไรเนี่ย
ก็ไม่ได้มาทำอะไรก็มาหา นี่อะ ของขวัญปีใหม่
ให้ฉันเหรอ
เออจิงเจอยู่อีจิงนี่หัวใช้นะ
เสียเสียอุ้ยไม่ใช่แล้ว
อ๋อเหรอ
นี่ แกะเลยนะ
ได้
อุ้ยอะไรอ่ะทำไมให้ของใหญ่จัง เปิดแล้วนะ
อืม
ของขวัญหรือระเบิด
โอ้ยของขวัญสิ
เฮ้ย กล้องฟิล์มเหรอ
อืม
นี่ซื้อกล้องฟิล์มให้เลยเหรอ
ใช่สิ
เฮ้ยแล้วนี่ใส่ฟิล์มยัง
ใส่แล้ว
ไม่แล้วเธอรู้ได้ยังไงอะว่าเราชอบอันเนี้ย
ไม่ยากเลย spoil นะเล่นแชร์ทั้งใน IG Facebook Twitter ก็มาฉันเดาไม่ยากเลยว่าเธอน่าจะอยากได้กล้องอันนี้นั่นแหละ
ฉันแชร์ด้วยเหรอ โอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะขอบคุณมากๆนะปังตอ
จ้า
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยปีนี้เราทำงานก็ต้องสู้ด้วยกันอีกนะโอเค
นี่นะที่สำคัญนะฉันซื้ออันเนี้ยให้เธอคนเดียวด้วยไม่ได้ซื้อแบบแล้วก็ให้ทุกคนทั้งซอยแบบพี่บูมด้วยนะ
โอ้ยจ้าขอบคุณนะ นี่ไหนๆก็ซื้อมาแหละฉันขอถ่ายรูปเธอเลยแล้วกันนะประเดิมเป็นรูปแรกเลย
เฮ้ยฉันไม่ชอบถ่ายรูป
เออเอาฮะสักหน่อย <laughs> ไม่นับด้วย
ยังไม่ได้ยิ้มเลย
เอาอีกเอาอีก โอ้ยขอบคุณนะ
มาเดี๋ยวฉันถ่ายเธอบ้าง
ถ่ายเป็นปะเนี่ย
เฮ้ยเป็นสิ นั่นแล้วใช่ไหม
เฮ้ย
หนึ่ง สอง สาม จะได้ไหมนะ ค่อยไปลุ้นตอนล้างเราแล้วกันว่ารอดไม่รอดอ่ะ
รอด <laughs> ฉันน่ะถ่ายเธอรอดอยู่แล้วแต่เธอถ่ายฉันไม่น่ารอด
เอ้า เนี่ยเอาเนี่ยไป แช่น้ำ